สวัสดีค่ะกราบสวัสดีผู้มากด้วยบุญบารมีทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกันนะคะ กับเมเนตรนภานะคะ แบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยม เหมือนเดิมนะคะ ทุกรายการเลยนะคะ มีรับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชนะคะ รับประกันตลอดชีพมีพิกัดร้านชัดเจนนะคะ อยู่ที่เมืองนครพนม แอดไลน์หรือโทรเบอร์ตามที่ให้ด้านล่างเลยนะคะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์เท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะเมย์ขออนุญาตนะคะ มาแบ่งปันบารมีหลวงปู่มหาศิลาก่อนเลยนะคะ
องค์นี้นะคะเป็นรายการเศรษฐีเหนือดวงค่ะ เป็นยุคต้นของหลวงปู่ศิลาเลยนะคะ องค์นี้ราคาโอน 900 บาทนะคะ โอน 900 ปลายทาง 1,000 บาทค่ะ รับประกันยันเหรียญบวชเลยนะคะ โอน 900 ปลายทาง 1,000 ต่อมานะคะ องค์นี้เป็นรายการโชคเหนือเมฆค่ะ หรือว่าศิลามหาเฮงนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นยี่กอหงเลข 7064 นะ ราคาโอนนะคะ ราคาโอน 1,500 ค่ะ ปลายทาง 1,700 บาท พระผงดวงเศรษฐีนะคะ ของหลวงปู่ศิลาค่ะ องค์นี้ก็เป็นยุคต้นเลยนะคะ พระผงดวงเศรษฐีของเกเยอะมากบอกเลยนะคะ แต่มีรับประกันค่ะ องค์นี้นะคะเป็นบล็อกยางนะคะ ราคาโอนนะคะ ราคาโอน 1,100 ไปทาง 1,300 บาทค่ะ องค์นี้นะคะเป็นนั่งพานค่ะ นั่งพานแจกทานนะคะ ของหลวงปู่ศิลา ราคาโอนนะคะ 750 ปลายทาง 850 ค่ะ ต่อมานะคะ ขอแบ่งปันบารมีหลวงปู่คีบค่ะ หลวงปู่คีบนะคะ องค์นี้ดวงดีนะคะ ดวงดีองค์นี้ราคาโอน 400 ไปทาง 450 นะคะ ราคาตามนี้เลยค่ะ และต่อมานะคะเป็นเหรียญเหนือดวงของหลวงปู่คีบค่ะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ราคาโอน 750 บาทนะคะ เลข 929 สวยมากค่ะ โอน 750 ค่ะ ปลายทาง 850 ต่อมาเป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะคะ เลข 139 เหรียญทำน้ำมนต์ราคาโอน 350 บาทค่ะ ปลายทาง 400 บาทนะคะ เหรียญทำน้ำมนต์หลวงปู่คีบ ปิดตาจินดามณีค่ะ ของหลวงปู่คีบนะคะ เนื้อขาวนะคะ หน้ากากม่วงนะคะ ด้านหลังเป็นรูปหลวงปู่เลข 61 ราคาโอน 400 ไปทาง 450 ต่อมาเป็นหนุมานค่ะ หนุมานนะคะ ไหว้ครูปีแรกนะคะ ของหลวงปู่คีบ หนุมานนะคะ องค์นี้นะคะ ราคาโอนหนุมานโอน 750 ค่ะ ไปทาง 850 นะคะ ก้นอุดมวลสารติดจีวรหลวงปู่คีบนะคะ ติดจีวรเต็มแผ่นนะคะ ต่อมานะคะ ขอแบ่งปันบารมีหลวงพ่อชรัตขันติโกค่ะ เป็นเหรียญรุ่นเจริญพรนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ เนื้อเหลาปืนทองเหลืองโบราณนะคะ เลข 48 ค่ะ จัดสร้างทั้งหมด 88 องค์นะคะ แต่องค์นี้เลข 48 ราคานี้เลยนะ ให้ราคาพิเศษเลยราคาโอนนะคะ 1,500 ปลายทาง 1,700 โอน 1,500 ปลายทาง 1,700 ค่ะสำหรับเจริญพรบนของหลวงพ่อชลัดขันติโก
คลิป EP ก่อนนะคะที่เมย์ให้ดูเรื่องราวนะคะประสบการณ์นะคะ คุณยายนะคะที่อยู่ใกล้วัดหลวงปู่ที่ได้ เหรียญรุ่นแรก กับหลวงปู่ไปนะคะก็เกิดประสบการณ์หลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฟ้าผ่าแล้วไม่ตายนะคะแล้วก็ป้องกันภูตผีปีศาจป้องกันคุณไสยป้องกันสิ่งไม่ดีนะคะ นี่แหละนะคะเป็นเกจิอีกเกจิหนึ่งนะคะที่เรากราบไหว้ได้โดยสนิทใจค่ะหลวงปู่สมศรีสุจิตโต และหลายท่านหลายคนนะคะถามเมมานะคะว่าเมยังเปิดให้จองอยู่ไหมเมยังเปิดให้จองอยู่นะคะจนถึงสิ้นเดือนนะคะจนถึงสิ้นเดือน ธันวาคมนะสำหรับนะคะรายการเนื้อบนนะคะเนื้อบนยังมีอีก นิดนึงนะคะยังไม่เต็มนะคะยังมีอีกนิดนึงนะคะใกล้จะเต็มแล้วนะคะและมากเหนือไปกว่านั้นนะคะเนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมและเหรียญหล่อรวมมวลสารก็ยังมีนะคะยังมีน้อยนะคะยังมีน้อยนะคะใกล้จะเต็มแล้วนะคะเหล็กน้ำพีนะคะเหล็กน้ำพีก็เหลือน้อยเต็มที่แล้วนะคะสำหรับเหล็กน้ำพีนะ ถ้าใครยังคิดที่จะ ร่วมบุญนะคะถ้าใครคิดที่จะจองอยู่ก็ยังทันนะคะหรือว่าจะไป จองที่วัดหลวงปู่ก็ได้นะคะวัดป่าศรีสว่างธรรมอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ สามารถนะคะไปร่วมบุญกับหลวงปู่ได้เลยที่วัดได้เลยนะคะจะจองกับเมย์หรือไปจองที่วัดก็ได้ร่วมบุญด้วยกันนะคะไม่ว่าจะที่ไหนได้ร่วมบุญกันหมดนะคะ เหรียญเสมาสมปรารถนาเสมารุ่นแรกนะคะของหลวงปู่สมศรีจิตโตนะเมย์อยากให้ทุกคนได้ร่วมบุญด้วยกันนะคะหนึ่งเลยนะคะวัตถุประสงค์ อันแรกเลยวัตถุประสงค์อันดับแรกเลยนะคะเพื่อร่วม สร้าง สมทบสร้างวิหารนะคะกับหลวงปู่ วิหารที่ครอบองค์พระพุทธชินราชนะคะแล้ว 2คือ ร่วมบูรณะองค์พระสถูปของหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะที่อยู่ณวัดป่าศรีสว่างธรรม อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเราจะได้ร่วมบูรณะด้วยกันนะคะอยากให้รุ่นนี้นะคะทุกคนได้ไปแล้ว เกิดประสบการณ์กันทุกคนเลยนะคะวันที่31ธันวาคมนี้นะคะ จะมีพิธีนะคะพิธีเบิกเนตรนะคะที่วัดป่าศรีสว่างธรรมนะคะในการทำเหรียญรุ่นนี้นะคะด้านหลังเป็นองค์พญานาคเจ็ดเศียรนะคะหลวงปู่นะคะ มอบหมายนะคะให้พี่พงษ์เป็นผู้นะคะทำพิธีให้นะคะ เพราะว่าหลวงปู่บอกว่าจะได้เกิดประสบการณ์มากกว่านี้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะหลายท่านหลายคนเกิดประสบการณ์ด้วยว่าภาวนาจากรูปที่เมย์ให้ดูนะคะเป็นรูปของหลวงปู่ สมศรีนะคะหลายคนเลยนะคะก็ได้ภาวนา และได้เกิดปาฏิหาริย์กันนะคะที่ได้โทรมาหาเมย์เมย์ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้รู้จักหลวงปู่มากขึ้นนะคะแล้วก็ได้เผยแผ่บารมีหลวงปู่สมศรีสุจิตโตด้วยนะคะ เป็นพระเกจิที่กราบไหว้ได้โดยสนิทใจจริง ๆ ค่ะ หลวงปู่ท่านอยู่แบบสมถะเรียบง่าย ไม่ว่าจะรวยหรือจนนะคะ สามารถเข้าหาหลวงปู่ได้ สามารถไปกราบหลวงปู่ได้นะคะ นี่เลย
ราคาจองตามนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่รายการก็ค่าส่ง 50 บาทค่ะ ได้ร่วมบุญด้วยกันทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากร่วมบุญไปกับหลวงปู่สมศรีสุจิตโตด้วยกันค่ะ อนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะคะ 1 เหรียญ 1 กองบุญ 1 แรงศรัทธาค่ะ สาธุบุญค่ะ